สุดห่วงตองภัทรมัยโพสต์ถึงหนิงหลังเจอดราม่าแก๊งแตกคอเรื่องก็นานมาสองปีแต่ถูกขุดขึ้นมาอีกจนกลายเป็นประเด็นใหญ่ระหว่างเรื่องราวของแก๊งนางร้ายแตกคอกันหนิงปณิตาเปยปานวาดกระแตสุภักษรและเมพิชชนาธโดยเรื่องนี้ทางด้านของหนิงและกระแตก็ขอพูดว่าไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะเรื่องผ่านมานานแล้วหวั่นพูดไปกระทบหลายฝ่ายแน่นอนเลยขอให้จบไปเลยดีกว่าและความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของหนิงกับเป้ยก็มีการเคลื่อนไหวที่เศร้าๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นท่ามกลางโลกออนไลน์แบ่งเป็นสองฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงจนกระทั่งล่าสุดเพื่อนสนิทของหนิงอีกคนอย่างตองภัทรมัยก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพคู่กับหนิงผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมข้อความบอกว่ารักแกนะอย่าเสียใจมากฉันห่วงพร้อมแท็กหาหนิงปณิตาอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ